สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ในส่วนที่ สอง ของ FN 211 นะครับ ใน part ที่ผม Sapphasak ดูแลนะครับ คราวนี้เรามาดูพร้อมกันต่อ ในส่วนนี้นะครับเราจะพูดถึงในเรื่องของตัว linear นะฮะ equation นะฮะ linear equation หรือว่าตัว linear function นะครับ ซึ่งคราวนี้นะฮะเราจะพูดตรงนี้ใน topic เนี่ยเป็น topic เดียวนะครับ แล้วจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูโจทย์แล้วก็จบเลยนะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันนะฮะนิยามของตัว linear equation หรือว่าตัว linear function นั้นนะฮะมันเป็นอย่างไรนะครับและที่นี้เนี่ยเราสนใจในเคสที่เป็น สอง ตัวแปรด้วยกัน โดยตัวแปรในที่นี้คือตัวแปร x และตัวแปร y นะครับในตัวสมการของเราตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสามารถเขียนเป็นในรูปมาตรฐานได้ตามนี้นะครับ x และ y คือตัวแปร โดยที่ตัว a b และ c นั้นเนี่ยนะฮะมันเป็นค่าคงที่นะเป็นค่าคงที่ โดยที่ a และ b นั้นนะครับ ทั้งคู่เนี่ยนะฮะมันต้องไม่เป็นศูนย์พร้อมกันนะมันต้องไม่เป็นศูนย์พร้อมกันนะครับ คราวนี้เนี่ยไอ้เจ้าตัวสมการหน้าตาแบบนี้นี่นะครับ มันก็จะสะท้อนถึงตัวความสัมพันธ์ในเชิงเส้นตรงนะฮะในเชิงเส้นตรงนะคราวนี้ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่ผมจะไปต่อนะครับ ผมต้องการจะเล่าให้เราฟังนิดหนึ่งว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะตัว x กับ y นะ x กับ y ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นตัวแปรใช่ไหมถ้าเราเอาตัวเลขใส่ลงไปแทนที่ a แทนที่ b แทนที่ c แล้วเราเอาค่านะครับแทนลงไปในตัว x กับ y เนี่ยมองเป็นคู่ลำดับ x และ y ก็ได้ ถ้าเมื่อใดก็ตามค่าของ x และ y ตรงนั้นเนี่ยมันทำให้สมการตรงนี้นี่นะครับเป็นจริงขึ้นมานะเราจะบอกว่าไอตัวค่า x กับ y ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นคำตอบของตัวสมการเส้นตรงตรงนี้นะครับที่มี สอง ตัวแปรนะนะครับ ซึ่งคราวนี้ถ้าเราเอาตัวค่าที่แทนค่า x และ y เนี่ยซึ่งมันทำให้สมการตรงนี้เป็นจริงเนี่ยนะฮะมาพลอตเป็นกราฟอ่ะเราจะได้เป็นกราฟเส้นตรงนะครับดังนั้นกราฟเส้นตรงเนี่ยมันคืออะไร มันก็คือตัวเซตของคำตอบนะฮะเซตของคำตอบก็คือเนี่ยเซตของคู่ลำดับ x และ y นั่นเอง เอาล่ะ คราวนี้เราลองมาดูนะครับในตัวทฤษฎีที่มันเป็นทางการนิดนึงแล้วกันนะอ่ะผมอ่านตามนี้เลยนะครับ กราฟนะฮะของสมการใดๆก็ตามนะที่อยู่ในรูปแบบรูปแบบนี้ โดยที่ a และ b นี่นะฮะทั้งคู่เนี่ยต้องไม่เป็นศูนย์นะฮะต้องไม่เป็นศูนย์พร้อมกันนะฮะ a and b not both zero นะครับมันต้องไม่เป็นศูนย์พร้อมกันนะครับ คือไอตัว ax บวก by เท่ากับ c ตรงนี้นี่นะฮะไอสมการตรงนี้มันจะเป็นสมการเส้นตรงนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราจะบอกว่า เส้นตรงใดๆก็ตามที่อยู่ในตัว Cartesian Coordinate System ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นกราฟฮะมันจะเป็นกราฟของตัวสมการตรงนี้อ่ะมันเป็นยังไงพูดให้มันง่ายลงไอ้คำว่า Cartesian Coordinate System มันคืออะไรก็คือตรงนี้ฮะ นักศึกษานะครับเอาเส้นจำนวนจริงสองเส้น นะมาวางในรูปแบบรูปแบบนี้นะครับให้ตรงนี้เป็นแกน x ให้ตรงนี้เป็นแกน y นะฮะ Cartesian product คืออะไรก็คือตัว สมาชิกนะครับบน x ตรงนี้นะฮะมันไป cross กับสมาชิกทุกตัวที่อยู่บนตัว y มันก็คือจุดทุกจุดที่อยู่ในตัวจตุภาคที่หนึ่งจตุภาคที่สองจตุภาคที่สามจตุภาคที่สี่พวกนี้นั่นเองนะครับเราจิ้มลงไปตรงจุดใดจุดหนึ่งก็จะได้คู่ลำดับ x กับ y ออกมาใช่ไหมฮะซึ่งเจ้าตัวคู่ลำดับ x y ตรงนี้เนี่ยมันก็คืออะไรฮะมันก็คือสมาชิกฮะที่อยู่ในตัว Cartesian Coordinate System นะฮะดังนั้นตรงนี้เนี่ยนะฮะมันก็คือตัว Cartesian Coordinate System นะ ดังนั้นเราจะพบว่ากราฟที่เป็นเส้นตรงนะที่อยู่ในตัวระบบตรงนี้เนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกราฟใดก็ตามแต่ที่เป็นเส้นตรงเนี่ยมันจะเป็นกราฟที่สามารถอธิบายได้ด้วยสมการตรงนี้ครับ อ่า คราวนี้เนี่ยนักศึกษาสามารถที่จะแปลงรูปสมการตรงนี้โดยการเขียนใหม่ ให้ได้เป็นรูปแบบข้างล่าง รูปแบบข้างล่างมาได้อย่างไรนะครับก็ง่ายมากเลยคือเราจัดรูปฮะ อ่ะอันนี้ผมโชว์นิดนึงแล้วกันนะตรงนี้ผมเราทุกคนทำได้นะครับแต่ผมขอโชว์หน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวเลคเชอร์มันจะจบเร็วนะครับอ่ะคราวนี้เราดูตรงนี้เป็นลูกศรที่แสดงขั้นตอนนะนะฮะแสดงขั้นตอนว่าโอเคมันมาจากตรงนี้มาตรงนี้ต่อนะครับก็ย้ายข้างง่ายๆใช่ไหมก็ by เท่ากับ c ลบ ax นะครับจากนั้นทำไงต่อเอ่ยก็เอา b ไปหารครับอ่ะเอา b ไปหาร คราวนี้พอเรา b ไปหารปุ๊บมันก็จะก็จะได้เป็นอะไรเป็น c หาร b ลบ a หารกับอะไรฮะ b คูณกับตัว x นะฮะก็จะเป็นรูปนี้ อ่าโอเคไหมก็จะเป็นรูปนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยผมต้องการจะบอกว่าตรงนี้มันจะเชื่อมโยงนะกับที่เราเคยเรียนกันมาตอนมัธยมนะครับ ผมจัดรูปใหม่ให้ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตัวลบ a หาร b ตรงนี้นี่นะครับ มันมีค่าเป็น m และ c หาร b ตรงนี้มีค่าเป็น b เราจะได้สมการในรูปนี้ออกมา mx บวก b โดยที่ m ไม่เท่ากับศูนย์โอเคไหมนะครับอ่า คราวนี้ถ้าเราหยิบแค่ตัวสมการตรงนี้ที่เราทำการปรับรูปแบบในการเขียนออกมาใหม่ ตรงนี้เนี่ยเราจะพบว่าถ้า a นะฮะไม่เท่ากับศูนย์และ b ไม่เท่ากับศูนย์เนี่ยก็จะได้เป็นสมการหน้าตาแบบนี้นะครับ อย่างไรก็ตามสมมุติว่าถ้า a มันเท่ากับศูนย์อ่าเกิดอะไรขึ้น ถ้า a เท่ากับศูนย์ฮะก้อนนี้กลายเป็นศูนย์หายไปใช่ไหมเราจะได้แค่อะไรฮะ y เท่ากับ c หาร b c หาร b ตรงนี้เราบอกแล้วว่ามันต้องไม่เท่ากับศูนย์ดังนั้นมันจะเป็นค่าค่าหนึ่งนะฮะมันจะเป็นค่าค่าหนึ่งซึ่งค่าตรงนี้ถ้านักศึกษาเนี่ยเอามาพลอตกราฟนะครับมาพลอตกราฟนักศึกษาจะได้ว่าอ่ามันจะเป็นกราฟเอ่อที่เป็นเส้นนอนนะฮะหรือเป็นตัวเอ่อ horizontal line นะฮะตรงนี้คือ y เท่ากับ c หาร b นะครับ c หาร b ผมกำหนดให้ c แล้วก็ b เนี่ยนะฮะมันไม่เท่ากับศูนย์นะนะฮะมันไม่เท่ากับศูนย์นะครับเป็น horizontal line นะอ่ะคำถามถามนิดนึงตรงนี้ทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วขอทวนหน่อยนักศึกษาว่าตรงนี้ความชันมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ชันไหมมันชันไหมเป็นแนวนอนใช่ไหมไม่ได้ชันใช่ป่ะดังนั้นตรงนี้เนี่ยนะฮะความชันมันมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับมีค่าเท่ากับศูนย์อ่ะโอเค เรามาดูกันในเคสนี้ต่อ พอมาเป็นในเคสนี้จะเป็นอย่างไรนะครับในเคสนี้เนี่ย a ไม่เท่ากับศูนย์แต่ b เท่ากับศูนย์ฮะ b เป็นตัวหารเท่ากับศูนย์อ่าคราวนี้วุ่นวายแล้วใช่ไหมนะครับคราวนี้จากรูปแบบสมการนะจากรูปแบบสมการเนี่ยนะครับถ้าเราจัดรูปแล้วเนี่ยนะโดยการที่เราจัดให้ตัว x มาอยู่ทางด้านซ้ายมือนะนะครับพอเราแทนค่า b เท่ากับศูนย์แล้วเนี่ยมันจะได้ว่า x เท่ากับ c หาร a นะครับโดยที่ c และ a เนี่ยมันไม่เท่ากับศูนย์นั่นแปลว่าถ้านักศึกษาพลอตกราฟนะ x และ y ตรงนี้นะครับนักศึกษาจะได้ว่านี่เราจะได้กราฟที่เป็นเส้นที่เป็น vertical line นะตรงนี้ก็คือ x เท่ากับ c หาร a นะครับโดยที่ c และก็ a เนี่ยมันไม่เท่ากับศูนย์คำถามถามว่าความชันตรงนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ตอบตามนิยามทางคณิตศาสตร์เลยเป็นเท่าไหร่ครับความชันตรงนี้เนี่ยลองดูให้ดีนะจริงๆแล้วนี่นะฮะไอตัว b เป็นตัวหารใช่ป่ะมันเป็นเลขศูนย์ใช่ไหมฮะดังนั้นถ้านักศึกษาเนี่ยนะครับลองดูจะพบว่าตรงนี้ slope ของมันเนี่ยมันจะ undefined นะครับ undefined เพราะอะไร เพราะว่าศูนย์เนี่ยพอเรามีถ้าเรามีจำนวนถ้าเรามีจำนวนเต็มหรือเรามีจำนวนใดๆก็ตามที่อยู่ข้างบนนะครับตัวตัวตัวตั้งตรงนี้อ่ะสมมติเนี่ย ผมใส่เป็นสามเหลี่ยมแล้วกันนะตัวนี้เป็นจำนวนอะไรก็ตามแต่นะครับถ้าหารกับศูนย์ตรงนี้เนี่ยนะฮะมันจะไม่ได้มีนิยามนะมันจะ undefined นะครับ อ่าแล้วเราจะบอกว่า slope ตรงนี้เนี่ยนะฮะมัน undefined คราวนี้ถ้าบางคนเคยเรียนในเรื่องของตัวเศรษฐศาสตร์มาบ้างแล้วนี่นะฮะเราอาจจะบอกได้ว่า ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ย slope เนี่ยนะฮะมันมีความชันมากเลยนะฮะซึ่งเราอาจจะบอกได้ว่าโอเคมันมีความชันแบบเป็น infinity แต่นักศึกษาต้องระวังให้ดีนะ เพราะในระบบจำนวนจริงนะฮะระบบจำนวนจริงปกติเลยนะนะฮะเนี่ยในตัว real line ตรงนี้เนี่ยนะฮะเส้นจำนวนแล้วกันนะครับถ้าเรานึกอะไรไม่ออกก็นึกเป็นเส้นจำนวนหรือถ้าเกิดว่าเราจินตนาการเป็นเซตออกเนี่ยให้เรานึกถึงตัวระบบจำนวนจริง เราจะพบว่าตัว infinity นี่นะฮะ มันไม่ได้นะฮะมันไม่ได้อยู่ในตัวระบบของตัวจำนวนจริงนะฮะเขา infinity เนี่ยมันเป็น concept ว่าเป็นจำนวนเยอะๆจำนวนมาก เท่านั้นเองนะฮะดังนั้นตรงนี้นะฮะความชันของมันเนี่ยมันจึง undefined นะ undefined นะครับเพราะว่าการที่ศูนย์เนี่ยไปหารกับตัวเลขอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะฮะมันไม่ได้มีนิยามนะมันไม่ได้มีนิยามแต่ในเชิง concept เนี่ยมันคือมีความชันมากนะฮะในเชิง concept นะมีความชันมากแต่ว่าในเชิงคณิตศาสตร์ที่เราคุยกันเนี่ยนะฮะถ้าพูดให้มันตรงเลยคือว่ามัน undefined ตรงนี้เราต้องแยกให้ออกนะครับตรงนี้เราต้องแยกให้ออกนะ คราวนี้เนี่ยนะฮะองค์ประกอบที่สำคัญอันหนึ่งของตัวสมการเส้นตรงก็คือตัวความชันนะฮะนี่คือตัวความชัน นักศึกษานะฮะต้องสามารถคำนวณความชันของตัวสมการเส้นตรงได้นะครับ คราวนี้ผมจะแสดงให้ดูว่าโอเคคำว่าความชันเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะซึ่งเมื่อกี้เนี่ยก็ได้พูดตัว นิยามหรือตัว concept นะครับรวมถึงวาดกราฟให้ดูแล้วนะแต่คราวนี้เนี่ยเราลองมาดู มันในลักษณะแบบนี้แล้วกันอ่ะคราวนี้ผมสมมุติว่า เรามี นะครับ ตัว coordinate system ตรงนี้นะคือแกน x นะครับอ่าเขียนเป็น x ตัวเล็กอย่างนี้แล้วกันนะนะครับนี่เป็นแกน y นะ สมมุติว่าเรามีเส้นตรงเส้นหนึ่ง สมมุติว่าเรามีเส้นตรงเส้นหนึ่ง ให้เส้นตรงอันนี้เนี่ยนะครับเส้นตรงเส้นนี้เนี่ย มีลักษณะที่ว่ามัน ผ่านแบบนี้แล้วกันอ่านี่คือเส้นตรงเส้นหนึ่งนะฮะ เส้นตรงตรงนี้เนี่ยมันผ่านจุดสองจุดครับคือจุด พี หนึ่ง และจุด พี สอง พี หนึ่ง และ พี สอง คือจุด ผมกำหนดให้ตรงนี้คือจุด พี สอง และตรงนี้คือจุด พี หนึ่ง คราวนี้เมื่อเราเขียน ตัว คู่ลำดับนะครับ ก็จะได้ว่า พี สอง ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีตรงนี้เป็น เอ็กซ์ สอง นะ ระยะห่างนะครับ ระยะทางจาก origin ตรงนี้นะครับ มาถึงตัวบริเวณนี้ก็จะเท่ากับ เอ็กซ์ สอง และตรงนี้คือตัว วาย สอง ขณะที่ทางด้านซ้ายมือของเรานั้นเนี่ยนะฮะตรง พี หนึ่ง เนี่ย ตรงนี้คือตัว เอ็กซ์ หนึ่ง และตรงนี้คือตัว วาย หนึ่ง นะฮะ อ่ะ คราวนี้ถ้าผมลากเส้น ประออกมา เราจะพบว่าจุดตรงนี้ที่เป็นคู่ลำดับตรงนี้เนี่ยมันก็จะแทนด้วยตัว เอ็กซ์ สอง และตัว วาย หนึ่ง นะครับ เอ็กซ์ สอง และตัว วาย หนึ่ง ทั้งหมดตรงนี้เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตัว Cartesian Coordinate System นะ ประเด็นคือเราต้องการจะหาความชันของตัวเส้นตรงเส้นนี้นะครับ เส้นตรงเส้นนี้ ถามว่าจะหาได้อย่างไร นะ เราจะหาจากสูตรตรงนี้ครับ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงนะครับ การเปลี่ยนแปลงก็คือ change นะฮะ การเปลี่ยนแปลงในแนวตั้งหารกับการเปลี่ยนแปลงในแนวนอนนะครับ การเปลี่ยนแปลงในแนวตั้งหารกับการเปลี่ยนแปลงในแนวนอน ตรงนี้เนี่ยมันจะมีชื่อเรียกว่าเป็น rise นะครับ ตรงนี้เป็นมีชื่อเรียกว่าเป็น run นะ rise over run นะฮะ rise over run นะ อ่ะ คราวนี้เราลองมาดู ตรงนี้คือการเปลี่ยนแปลงในแนวตั้งก็คืออะไร ก็คือตัวความสูงนะฮะ จากตรง พี สอง มาถึงจุดจุดนี้นะครับ ไอความสูงตรงนี้นะฮะ มันเท่ากับอะไรฮะ มันจะมีค่าเท่ากับ วาย สอง ลบ วาย หนึ่ง ตรงนี้คือ rise ครับ อ่า เป็นความสูงนะครับ ขณะเดียวกัน จากตำแหน่งตรงที่เป็นจุด คู่ลำดับตรงนี้ ไปจนถึงจุด พี หนึ่ง ตรงนี้เป็นระยะทางซึ่งจะมีค่าเท่ากับ x สอง ลบ x หนึ่ง x สอง ลบ x หนึ่ง ตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่า run ใช่ไหมนะฮะ มันคือการเปลี่ยนแปลงนะฮะ มันคือการเปลี่ยนแปลงในแนวนอน ส่วน y สอง ลบ y หนึ่ง คือการเปลี่ยนแปลง คือการเปลี่ยนแปลงในแนวตั้งนะครับ อ่า คราวนี้เนี่ยนะครับ เอา y สอง ลบ y หนึ่ง หารกับ x สอง ลบ x หนึ่ง ตรงนี้จะเป็นความชัน ถ้าตรงนี้สมมุติว่านักศึกษาจำเรื่องของตัวตรีโกณมิติได้ ผมกำหนดให้ตรงนี้เนี่ยเป็นค่าเซตานะ ก็คือค่ามุม อ่า เดี๋ยวผมขอ เปลี่ยนสีนิดหนึ่งนะ เรามองว่าตรงนี้มันเป็นสามเหลี่ยมครับ อืมโอเคไหมเป็นสามเหลี่ยมนะครับเป็นสามเหลี่ยม คราวนี้เนี่ยนะฮะถ้าเราต้องการหาความชันของกราฟเส้นนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถใช้ตัว tan theta tan theta คืออะไรอ่ะจำได้ไหมไซน์เซตาคือข้ามฉาก นะฮะตัวนี้คือมุมฉากใช่ป่ะ อ่านี่คือมุมนี่นะฮะข้ามนี่คือมุมข้ามนะอันนี้คือฉากนะอันนี้คือชิดนะครับผมผมท่องมาเป็นแบบนี้ตอนเป็นเด็กนะฮะข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด tan theta คืออะไรฮะ คือข้ามชิดก็คืออะไรก็คือเนี่ยนะฮะ ด้านนี้นะครับข้ามแล้วก็ชิดก็คือตรงนี้ นะครับ เอามามาหารกันก็จะกลายเป็นตัว y สองลบ y หนึ่งหารกับตัว x สองลบ x หนึ่งตรงนี้มันคือ slope หรือเป็นความชันนะครับเป็นความชันของตัว เส้นตรงนะฮะที่เราวาดขึ้นมา ถ้า slope มีค่าเป็นบวกเราก็จะได้กราฟที่มีหน้าตาแบบนี้ แต่เมื่อใดก็ตามที่เรา ได้ slope เป็นลบเนี่ยนะฮะเราก็จะได้กราฟหน้าตาแบบนี้ครับ เห็นไหมนะฮะตรงนี้คือ slope เป็นลบนะครับตรงนี้คือ slope เป็นบวกนะอ่ะตรงนี้เป็นรูป A นะครับตรงนี้ slope เป็นบวก รูป B คือ slope เป็นลบนะครับซึ่งตัว m ตรงนี้หรือว่าตัว slope เนี่ยนะฮะมันจะกำหนดลักษณะของตัวสมตัวตัวกราฟเส้นตรงของเรานะฮะตัวกราฟเส้นตรงของเรานะฮะ ซึ่งตรงนี้ข้อดีก็คือว่าเราสามารถถ้าเราทราบตัว slope นะเราสามารถเขียนมันในรูปของตัว slope intercept form ได้ y แล้วก็ x ตรงนี้มันคือตัวแปร นะฮะมันคือเป็นตัวแปรเป็น variable m ตรงนี้คือ slope ครับ b ตรงนี้มันคือจุดตัด จุดตัดตรงนี้ภาษาอังกฤษนะฮะมันคือคำว่า intercept นักศึกษาหลายๆคนเนี่ยจะชอบคอมเมนต์มาว่าอาจารย์ ชอบพูดอังกฤษคำไทยคำ แต่ผมจะแนะนำนักศึกษาเลยนะว่าเวลานักศึกษาเรียนเรื่องไอ้พวกนี้เรื่องเลขพวกนี้นะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราอาจจะเหมือนกับว่าโอเค บางคนอาจจะแบบเฮ้ยเราเรียนเป็นหนังสือเรียนม.ปลายตามปกติมาตลอดใช่ปะพอมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันต้องสวิชคำในหัวเราใช่ไหมฮะ ผมจะแนะนำเลยนะว่าทุกคนจำพันเป็นภาษาอังกฤษไปเลยนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเรียนต่ออยู่ดังนั้นคือผมพบเลยว่าการที่นักศึกษาจำพวกนี้เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยถือว่ามันมันทำให้นักศึกษาง่ายมากเลยในการตีความในการอ่าน textbook นะครับ ตรงนี้คุณอาจจะค้านผมในใจนะแต่ว่าคุณคุณเชื่อผมก่อนตรงนี้คุณทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นในอนาคตนะฮะ อ่าส่วนคราวนี้พอมาการอธิบายพวกนี้ผมก็พยายามใช้ศัพท์เป็นภาษาไทยนะแต่ผมอยากจะแนะนำว่านักศึกษาจำไปเลยนะว่าตรงนี้มันคือ slope ตรงนี้คือ intercept นะครับไม่ต้องไปแปลแล้วว่าเป็นความชันเป็นจุดตัดไม่ต้องเรียกว่าเป็น slope เรียกว่า intercept ไปเลยนะครับ โอเคตรงนี้เราเรียกว่าเป็นตัว slope intercept form นะฮะเขียนแบบนี้นะครับ ต่อไปมันจะมีฟอร์มอีกฟอร์มหนึ่งของตัวสมการเส้นตรงก็คือเป็น point slope form point slope form มีประโยชน์อย่างไร point slope form เนี่ยมันมีประโยชน์ตรงที่ว่า สมมุติถ้านักศึกษาเนี่ยนะมีตัวสมการเส้นตรงนะครับที่มี slope เท่ากับ m แล้วเจ้าตัวสมการเส้นตรงตรงนี้เนี่ยมันผ่านจุดจุดหนึ่งที่อยู่ในตัว Cartesian coordinate system ก็คือ x หนึ่ง y หนึ่ง มันสามารถ นำข้อมูลตรงนี้มาเขียนเป็น สมการเส้นตรงได้เลย นะฮะซึ่งไอ้ฟอร์มตรงนี้เรียกว่าเป็นตัว point slope form อ่า point slope form โอเคนะครับ ตรงนี้คือตัว หลักๆนะที่ผมต้องการจะให้นักศึกษาเนี่ยนะครับคุ้นชินกับเรื่องของตัวสมการเส้นตรงนะ ตรงนี้เนื้อหาจบลงตรงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันครับ